แตะ
อะไร เขี้ยว ขี้เปอะแปดฮะ โป้ยัง หลับต๋า หลับต๋า ยิงเอาขี้เปอะแปดฮะ ขี้เปอะอะ อย่างมันอย่างว่าเหม็น
ครับผม สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวร่างกายของลุงชัย
แม่น แม่น แม่น
นะครับ หลังจากเข้าโรงพยาบาล ออกโรงพยาบาลมียามากิ๋น ช่วงนี้สุดยอดแล้วครับ กิ๋นข้าวลำ เดี๋ยวขอแป๋งอันนี้หน่อย เดี๋ยวมันจะหลุด กิ๋นข้าวลำครับ กิ๋นข้าวลำ น้ำลำ ครับ กิ๋นอันนั้นก็ลำ ของมึนเมานะ
ใส่ละพระอาจารย์อะ
ใส่ไปละ ก่ำลังตื่นเนี่ย กิ๋นไปละ หลับไปละ ครับผม ลุงชัย นี่อู้บ่ดา ลุงชัยขอเบ่งกล้ามหื้อ FC ได้ผ่อได้ก่อยกำ เนี่ย ว่า ดู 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 นี่ เอ้ย ถือว่าสมบูรณ์และแข็งแรงกว่าแต่ก่อนนักครับ
แม่นครับ
อันนี้ก็ แต่ยังใจ๊จื้อเดิมจ้ะ
ก็จื้อเดิมอะก่ะ
เออ
เปลี่ยนจื้อหยัง
ครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอ ลุงชัย งัดข้อโชว์กำ งัดข้อโชว์ เดี๋ยวเอาเป๋นตั๋วอย่าง อันนี้เปิ้นเป๋นนักงัดข้อ เนี่ย ลุงชัยมาผ่อ มาเชิญ เซียนมอส นั่ง เนี่ย งัดข้อโชว์เนี่ย อย่างเงี้ย ลุงชัยกั๋นเนี่ยเหมือนผมเลย หลับต๋า เอามือไขว้หลัง หลับต๋า ห้ามขี้โกง ใจ๊เวลา หนึ่ง สอง นี่สู้กันบ่ได้เฮ้ย
มันบ่ได้เลย
คนละไซส์ คนละไซส์ อันนี้มันต้องมางัดกับควายมัน มาลุงชัยมาลองก่อน ลองกำ
เนี่ยไปแป๊แฮงมันเลย
เออ ลองผ่อ ลองผ่อ หลับต๋า
หลับต๋า
หลับต๋าตวย ใจ๊แค่ก๋ำลังอย่างเดียว ห้ามมืน ถ้ามืนก็ถือว่าก๋าน เอา หนึ่ง สอง โอ้ มาขอมาโฟกัสแน่มันก็มา โอ้ มันแข็งเลย ลุงชัยก็แข็งกั๋นนะเลย เป๋นไงบ้างลุงชัย
มันสู้มันไม่ได้ ตี้ผ่อข้อมันนะ ตี้ผ่อข้อหาเนี่ย
เออ ถูกต้อง
มันคนละข้อ
คนละข้อ
เออ
ข้ออย่างไร ข้อ เนี่ย โห มีไหน
ข้อมือ
มันต้องอ้ายกับลุงชัยก่อน เดี๋ยวนั่งนี่ ลุงชัยนั่งนี่ แต่ต้องหลับ เดี๋ยวค่อยล้างมือก่อน มันต้องอ้ายก่อน เอา หลับต๋า หนึ่ง สอง เดี๋ยวกะ มันบาดได้ เอาแต่แตกะ ลุงชัยมาเอาบาดแต
เอ อ
มาเอาบ่าแต๊ เอาแต๊ๆ งัดแต๊ๆ
เอาเลย เขี้ยว ขี้เปอะแปดแน่ โป้อย่าง หลับต๋า หลับต๋า ยิงเอาขี้เปอะแปดแน่
มันเล่น
ควาย
มาเพก่อนกะ มางัดใหม่
โอ้ มันงัดละ ไก่หมูดังน่ะ
อะหยังน่ะ มา
ขี้เปอะอะ
มันใจ้ขี้ไก่กะ
โด
เป๋นอะหยังไอ้บอกลุงชัย
เออ เออ เออ
โอ้ ลุงชัยเป๋นหยัง ถามแต๊ๆ ก็ไหนว่าขี้เปอะ ผมใจ้ขี้เปอะลอ
ขี้เปอะอะ อย่างมันอย่างว่าเหม็น
โอ้ แสดงว่าสมบทบาทขนาดนะ ลุงชัย
เออ
มาขอแหมรอบ ของ
มารอบละ บ่ต้องอู้ว่าลืมคนเลยเส
เออ มางัดแล ผมจะทดลองกับลุงเนี่ย
เออ
เออ เปาะเปิ้นเล่นกั๋นจะม่วนไปหาแซ่บแล้ว ปอ บ่เล่นละ
อะจืด ปล่อยเส้น แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้เงี้ยงมาเนี่ย
อ้าว